สายใหญ่ครับ
สามสี่ห้า
มาถึงแล้วนะครับผม
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่
มาถึงแล้วบ้านพี่สุ ป๊าดบ้านพี่สุคือหลังใหญ่หลังกว้างแท้ ว่าแม่นโรงแรม มันคือโรงแรมแท้ครับ ป๊าด นี่ฮอดแล้ว
เป็นโรงแรมไปแล้ว
เป็นโรงแรมแม่นบ่ ป๊าดพี่สุคือใจดีแท้ ถึงแล้วใช่ไหม เออ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งนะครับ เป็นบ้านพี่สุ เนี่ยพี่น้อง บุพเพสันนิวาสอ๋อ มันเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นโรงแรม โรงแรมครับพี่น้อง บ้านพี่สุเป็นโรงแรม
สี่คนบ่
ไปบอ
ได้ ห้องน้ำได้อยู่น่ะ
ฮะ
ห้องน้ำได้อยู่
ของนั่นเป็นพวกพี่เดี๋ยวไปอยู่เบิ้งในในตรงห้อง
อ๋อเป็นโรงแรมนะครับนี่ครับผม
นี่รออีกของนึง
เอาผ้าห่มเอาผ้าห่มลงมานอนนะครับ
บอนอนได้
บ่บ่เกรงใจเพิ่นมันมันมันมานอนกันทีละนอนนำกันสี่คนเลยนอนแต่คอยนอนข้างล่างกันเลย
อืม
บอนอนได้
บ่เกรงใจเพิ่นแต่เพิ่นมาให้อยู่ฟรีก็บ่แรงล่ะ
มันเป็นหยัง
คือ
มันเป็นหยัง
เป็นห้องเลยล่ะคือกัน
พี่ พี่สิจ่ายค่าไฟซอยเราอยู่นอนรอ
อืม
เราก็
เรา
บ่ก็
บ่เอาดอกแต่ว่าพี่สิจ่ายมาให้เรา
ก็จ่ายกัน ก็ได้
เดี๋ยวนอนนำกันนี่ล่ะคือว่า
ยึดโตนแล้วจ่ายทีเดียว ไม่รู้ไฟแล้วเนี่ย
ใจพาแม่บงแม่บ้าน
อืม
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก อันนี้ก็ต้องเจ็ดแปดด้วยเนาะ
แม่น
แม่นครับ
โอเค พี่ก็นอนห้องแรกพี่ก็อยู่กันอยู่สามคนนี่น่ะ นอนก็ได้ห้องนั้นน่ะก็ได้เพราะเป็นอย่างนี้
เอาที่นั่นก็เถอะ
นอนกับอันเด็กแคทกับอัน พี่พี่จริงจัง
ก็สิพี่เปา พี่จัง พี่ นั่นตั่ว มันบ่แม่น
ไปนอนห้องนั้นก็ได้ไม่ต้องว่าแยกกัน
ครับพี่ อยู่ข้างในมันบ่ซีเรียสดอกพี่เปา
นะ
เรานอนข้างในมันบ่ซีเรียสดอกครับว่ามันบ่วังเวงบ่วังเวงเรานอนพักซื่อซื่อ
นี่หอดอ่านกุชชี่มีคนที่ฝ่ายมั้งนี่
ใช่
ฝ่าย ออมแอมนอนตรงนี้
อ๋อมันคนละห้องคนละห้องไปตัวนี้
ฮะ
มันมันก็หลายห้องอยู่เนาะ
ได้ห้องนะครับ
อืม
เอาเพิ่นคือว่ามันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่หั่น
อ๋อ
อืม
เปิดไฟสิเด้
อะไรก่อน
เปิดไฟไปซื้อ
เห็นป้ายบ่พี่น้อง
บ่อันมีคนอยู่
บุพเพสันนิวาสโอ้ชื่อแหม
อันนี้ของพี่บ่
แต่ว่านอนนี่ก็ได้เด้กดมันแย่กันบ่บอกกันพี่เบิ่งทรงว่ามันนั่นนะเธอมากับพี่ก็ได้
บ่บ่
บ่ซีเรียสเลยพี่เปาผมผมนอนไสก็ได้
บ่นี่
บ่ไปนอนไสก็ได้
นี่ถ้าก็ให้จันท่านถึงเนาะจันก็บอกพี่ชายนอนเพิ่งๆเป็นนอนลางเชิง
ล้างได้เลยบ่
ก็สิถ่ายคักเนาะ <laughs> จอเอาคัก
เบิ่งของน้ำพี่
คนดัง
ใช่
โอ๊ตของน้ำอ่างกุชชี่อ่างกุชชี่
อืม
โอ้ย
ว้าว
วาย
ช่วยด้วย จะมารุมถ่ายอะไรอย่ามาอย่าอย่านะ
อ่างกุช อ่างกุชชี่อ่างกุชชี่
อย่า พี่อย่า
ว้าไม่จะเสียงดังได้นี่ไม่มีแขก
ไปไปหาพัก
ไม่มีแขกมีแต่เรานี่แหละพี่จางบอกว่าแอร์ไม่เย็นเย็นอยู่ค่ะ
ปาดบ้านอีหลีแล้วเราอยู่ไสพี่
อยู่ใกล้ๆนี่
บ้านที่ ที่เป็นอั่นบ้านเรือนนอน
แม่ หลังยังไงอยู่ใกล้ๆ
อันนี้คือเฮ็ดไว้ถ้าเช่าแม่นบ่ครับ
เรียนเหรอ
เฮ็ดเล่าแบบเฮ็ดไว้
อืมอุ้ยหลายห้องอยู่เดะกด
รีสอร์ท
หนึ่งสองสามสี่
เบิ่งกูกูเรียใจหลายเบิ่งกูลอตเตอรี่กูบ่ถือจักใบ
วันหน้าจังว่าไหม
พี่น้องเบิ่งก็คือ
มีอันอันเพียจูเจ้าสิฝากพาไปซักก่อนดิพอเสียสุดอันร้องเพลงไปซัก
ไปซักไส
ซักอบแห้งแล้ว
บ่พี่บ่ได้เอามานำ
โอเค
ที่ไปซักแต่
พุ่นละสิบโมงสิบโมงพุ่นละ
ว่าไปซักตอนนี้นอนเตี๋ย
ซักกับบ่ซักกับบ่มี
ล้างหน้าไม่ซักแล้วล้างเลย
มันมีร้านอันนั้นอยู่เดะล่ะร้านซักอบแห้งหม้องนั้นไหม
จานกับอันเปียกเอามาแล้วเด้อยู่ในรถ
อะไรก่อน มีเนาะบักหลายเลย
โอ๊ยบ่เอาไปซักโลดจั่งมานอนทีเดียวมันจะตื่นบ่มื้ออื่น
ของมูนี่มันอันนั้นไปไปว่าจะเห็นนอนของ
เออ
ในครัวบักพริก
นี่ของใหญ่เด้ของนี่ของใหญ่แต่ว่ามันมันมีกุญแจ
เอาตอนนี้เพิ่นอยู่ไสนี่
มันศิลปินอีสานเนาะเปิดได้
มาเบิ่งห้องนะครับ
มันก็เปิดได้เด้
มาเยี่ยมชมอ๋อ
มันนอนนี่ก็ได้เด้ใกล้ๆกันแต่ว่ามันมีมันบ่มีผ้าห่ม
โอ้ยอันนี้ของใหม่เพิ่นเลยตัวน่ะ
อืม อืม
มันก็ไม่สู่ห้องอันลาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปูผ้านี่หมอนก็มีถูกกด
บ่นอนนอนเถอะ
อันนี้เพิ่นทำเพิ่นยัง
ผ้าห่มผ้าห่มเราก็มีเราก็เอาลงมานอน
อันนี้ อันนี้เพิ่นยังมาทำความสะอาด
นอนไกลกันบ่
หึ
นอนนอนคุณก็ได้เด้คุณมันที่มัน
เพิ่นเพิ่นยังมาทำความสะอาด
แต่ว่าไม่แต่ว่าห้องนี้มันกว้างกว่ามันเขานอนได้หลายคนกว่าเด้นอนนี่บ่
พุ่นเด้อ
แต่ว่าเราทำความสะอาดไว้ซื้อของมันแต่นี่เราบ่ได้ทำความสะอาดแต่เราทำ
ตรงนี้มาทำความสะอาดก็ลงพุ่นล่ะเพราะว่าเจ้าชายไปขึ้นบอลแล้วเจ้าชายไปขึ้นบอลแล้ว
นอนเอาพุ่น
นี่ก็ได้เด้ว่ามีบ่ของมันมันแคบดี
เจ้าชายก็ลงบอลแล้วปลุกบ่ได้เลย
แล้วถ้าเกิดมานอนที่เดียว
ปลุกจั่งใดก็บ่มา
นอนใส่ก็ได้ข่อยมันบ่ยาก
แน่นอน
เราคนเกรงใจโอ้เพิ่นมาทำความสะอาด
เพิ่นจ้างอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
อืม
โอ้มีแต่ฝุ่นตัวนี้
เอ้าเพิ่นเปิดให้เช่าไปพี่เปา
เปิดแต่โดนแล้วจนเพิ่นเพิ่นจนปิดแล้วเพิ่นเพิ่นจนปิดแล้ว
อ๋อ
ก็เพิ่นก็ก็เพิ่น
ไปปิดไฟ
ธุรกิจเพิ่นหลายเนาะ
งาม
ก็ดูแลบ่ไหว ไปไปนอนพู้นล่ะ
ไปต้องฝุ่นละ
เออ
เดี๋ยวเมื่อนอนดอกสีมันเสียสันกับคุณแม่อยู่
โอเค
พอคุณคน
<laughs>
แม่
ครับผม คลิป
เปิดเพลงฟังเบาๆนี่
คลิปนี้
อยู่ศาลาหน่อยนี่
นี่บ่
เนี่ยน้องโพสแคทถอดน้ำเปียกอันนั้นมาเร็วๆด้วย
ปาร์ตี้ปาเตอร์บ่อยู่นี่
บอกทำเยอะบอกว่ามาเร็ว แต่ลำโพงอีแคทอยู่หันนั่นมัน
ขออนุญาตพาคุณชายไปนอนนะก่อนนะครับ
ไปพาเขานอนเลย
พาเขาเข้าไปนอนสักก่อน ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับพามาชมบ้านพี่สุนะครับ เพิ่นเปิดเป็นโรงแรมนะครับ แต่ว่าพี่เปาบอกว่าน่าจะบ่ อาจจะบ่ได้เปิดเช่าแล้วนะครับ เปิดให้เขามาพักมาผ่อนซื่อๆนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับผม
นี่ ห้องนั่งเล่นตรงนี้
ฮะ อ๋อ หินอ่อนนี่บ่ โอ้ อันนี้แพงเดะนี่พี่เปา
เขายังหมดว่า
เขาจัดสวนเอาไปแพงแพง
พี่ยกให้เองเลยเอาเอากลับบ้านได้
<laughs> เฮ็ดจั่งใดสิครับไปยกเอา
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
ครับ ตามมานี่ล่ะเด้อครับ
ได้อีกแล้ว